ต้องอ่านเองเห็นอาจารย์บอกอ่านว่าคาลีเรื่องความพร้อมของด้านต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ทราบว่าคุณหมอก็ไปทำเรื่อง ห้องประทับเรียบร้อย สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งสี่โมงอ่ะประมาณนั้นน่ะเลิกประชุมแล้วผมจะเข้าไปไปดูพื้นที่หน่อย ขอบคุณครับ ก็ก็ทราบอยู่ว่าวันที่สิบพระองค์ท่านจะเสด็จนะครับ ถึง ก็เดี๋ยวนัดหมายเกี่ยวกับเรื่องเด็กต้องเข้ากี่โมงโรงเรียนเทคนิคกี่โมงนะครับ อันนั้นก็ มีมีผ่านคนที่ใกล้ชิดท่านที่ถึงตรวจ เอ ที เค แต่ของของผมที่ใกล้ชิดมากๆคือต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลย มะเร็งโพรงจมูกอะระวัง ก็เป็นที่มาการประชุมนี้นะครับ ไปรับรองรายการประชุมใช่ไหม
ทางทูลกระหม่อมนะคะ ก็ได้เสด็จมาถึงจังหวัดชัยนาทนะคะ
รวม ได้ได้
โดย
ถ้าถ้ายืนเคารพแล้วก็รับเงี้ยได้
โดย ฮอ เฮลิคอปเตอร์ท่านผู้ว่านะคะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสามนะคะ
ย่อผมอาจจะรัดอิลาสติกไปหน่อย เออ ได้ได้งั้นผมไป
แล้วบริษัทแกรมมี่เขาบรรเลงนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ของวงดุริยางค์นะคะ แล้วก็ท่านก็จะ ไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ก็สมสมควรแก่เวลาท่านก็ประทับรถไฟฟ้าเสด็จกลับนะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นะครับให้ดี งานนี้จะไม่มีการใช้เสียง พอไม่มีใช้เสียงเพราะว่าทุกคนต้องแม่น ครับ